สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เบิ้ลจะมาชวนเพื่อนๆ ลองคำนวณเงินที่เราจะมีตอนที่เราเกษียณอายุนะคะ มีใครเกษียณอายุตอน หกสิบ บ้างคะ เบิ้ลคนหนึ่งแหละที่ไม่ได้เกษียณตอน หกสิบ ค่ะ เบิ้ลเกษียณตอน ห้าสิบห้า นะคะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเกษียณที่ ห้าสิบห้า หรือว่าเกษียณที่ หกสิบ นะคะ พนักงานเงินเดือนอย่างเราก็จะมีเงินณวันที่เกษียณ มีเงินแน่ๆ มาจาก สาม สามแหล่ง เงินที่พนักงานเงินเดือน จะมีแน่ๆ จาก สาม แหล่งนี้ค่ะ วันนี้มาในรูปแบบการเขียนสดเลยนะคะทุกคน หนึ่ง เงินชดเชยเกษียณอายุ ถ้าเพื่อนๆทำงาน ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ เพื่อนๆจะได้เงินชดเชยเกษียณอายุ สิบสามจุดสาม เท่าของเงินเดือนสุดท้าย ของเงินเดือนเฉลี่ย สิบสอง เดือนสุดท้าย แต่ถ้าทำงานตั้งแต่ สิบ ปีขึ้นไป แต่ไม่ถึง ยี่สิบ นะคะ ตรงนี้จะได้ สิบ เท่าของเงินเดือนเฉลี่ย สิบสอง เดือนสุดท้ายแม่ แต่ถ้าทำงานตั้งแต่ หก เดือนขึ้นไป แต่ไม่ถึง สิบ ตรงนี้จะได้ แปด เดือน เออ แปด เดือน ได้ แปด เท่า ถ้าเงินเดือนสุดท้ายของ ถ้าเงินเดือนเฉลี่ยของเพื่อนๆอยู่ที่ หนึ่งแสน ทำงานที่บริษัทสุดท้ายอ่ะ ก่อนเกษียณ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ก็จะได้เงินคูณเลยค่ะ หนึ่งแสน คูณ สิบสามจุดสาม เท่ากับ โอ้ มีสูตรมาให้ ใช้ไม่เป็นอ่ะ ล้านสาม ค่ะ ทดไว้ หนึ่ง ไปดูก้อนอื่นค่ะ ก้อนที่สอง ก็จะได้เงินบำนาญเกษียณอายุ ไม่ใช่สิ เขาเรียกว่าบำนาญประกันสังคม บำนาญประกันสังคม พนักงานบริษัทอยู่มาตรา สามสิบสาม ใช่ไหมคะ เราได้เงินบำนาญประกันสังคมเท่าไหร่ เขาจะคิดจำนวนเต็มนะคะเพื่อนๆ จำนวนปีที่เราจ่ายเงินสมทบคิดเต็ม คิดเป็นปีเต็ม ถ้าเป็นเศษเดือนให้ตัดทิ้งนะคะ ไม่ว่าจะเศษเดือนมากหรือน้อยตัดทิ้งหมดเลย ตัวอย่างเช่น ถ้าทำงานตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า แล้วก็เกษียณ หกสิบ ทำงาน ยี่สิบห้า เกษียณ หกสิบ ตรงนี้มีเวลาทำงาน สามสิบห้า ปีเต็ม วิธีคำนวณ เอา สามสิบห้า ลบด้วย สิบห้า ก่อน สิบห้า ปีแรกการันตี การันตีได้สิบ ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินสมทบ ที่เหลือ เอา สามสิบห้า ลบ ห้า ที่เหลือ เหลือ ยี่สิบ ใช่ไหม เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะคูณด้วย หนึ่งจุดห้า เท่าไหร่คะ สามสิบ อืม เอาสอง เอา ยี่สิบ กับ สามสิบ บวกกัน เท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินสมทบ ของเงินสมทบเท่ากับ ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หมื่นห้าพัน ใช่ไหม เอ่อ เงินสมทบของเพื่อนๆเท่าไหร่ ถ้าของเบิ้ลคือเงินสม เอ่อ ฐาน ฐานเงินสมทบเท่าไหร่ ของเบิ้ลฐานก็คือ หมื่นห้าพัน ก็จะได้ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ต่อเดือน ตลอดชีพ สมมุติว่าถ้าเบิ้ล เอ่อ มีอายุ อายุขัยเกษียณนะ เบิ้ลเกษียณที่ หกสิบ แล้วเบิ้ลก็มีอายุขัยถึง เก้าสิบ ช่วงเวลาหลังเกษียณจะอยู่ที่ สามสิบ ปีนะคะ เบิ้ลจะได้เงินเกษียณ ได้เงินบำนาญเกษียณ ได้เงินบำนาญประกันสังคม เท่ากับ <coughs> วันนี้ไม่สบายนิดนึงนะคะ เจ็ดพันห้าร้อย คูณต่อเดือนใช่ไหม คูณ สิบสอง เป็นต่อปี แล้วก็คูณ สามสิบ ปีตลอด ตลอดชีพน่ะ ก็จะเท่ากับ สองล้านเจ็ดหรือเปล่านะ กดเครื่องคิดเลขก่อนนะคะ คูณ สิบสอง คูณ สามสิบ เท่ากับ สองล้านเจ็ดแสน อืม ไปดูข้อที่สามต่อค่ะ ที่ได้แน่ๆ คือเงินชรา ถ้าอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป จนถึง หกสิบเก้า จะได้ หกร้อย บาท คูณ สิบสอง คูณ สิบ ปี ถ้าได้ ถ้าอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปจนถึง เจ็ดสิบเก้า จะได้ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน คูณ สิบสอง คูณ สิบ ปี ถ้าอายุ แปดสิบ ปีขึ้นไปจนถึง แปดสิบเก้า ก็จะได้ แปดร้อย บาท คูณ สิบสอง คูณ สิบ ปี ทีนี้ เอ่อ ในโจทย์เบิ้ลโจทย์เดิมเนาะ ก็คือเบิ้ลจะมีอายุขัยตรงนี้ หลังจากเกษียณเนี่ย อายุขัยน่าจะประมาณ เก้าสิบ เราวางแผนที่ เก้าสิบ ไง ตั้งแต่ เก้าสิบ ปีขึ้นไป จะได้เงิน เงินคนชรา หนึ่งพัน บาท อันนี้ คูณกันเลยค่ะ เป็นเท่าไหร่ สิบสอง หก เจ็ดสิบสอง ศูนย์ สาม ตัว สิบสอง เจ็ด แปดสิบสี่ ศูนย์ สาม ตัว สิบสอง แปด เก้าสิบหก ศูนย์ สาม ตัว ตรงนี้จะเหลือแค่ หมื่นสองพัน ก็จะเป็น สอง หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ อืม แปลว่าหลังเกษียณ เมื่อเกษียณที่อายุ หกสิบ แล้วก็คาดว่าจะมีอายุขัยจนถึง เก้าสิบ พนักงานเงินเดือนเหมือนเบิ้ล จะได้ หนึ่ง ชดเชยเกษียณอายุ จากในโจทย์เมื่อตอนที่คำนวณข้างบนนะคะ จะมีเงินจากบริษัทให้มา หนึ่งล้านสาม ข้อสองก็คือบำนาญประกันสังคม ตั้งแต่อายุ หกสิบ จนถึง เก้าสิบ รวมกันจะได้เป็นยอดเงิน หนึ่งล้านเจ็ด สองล้านเจ็ด และข้อสาม เงินคนชรา สองแสนหกหมื่นสี่พัน รวมเท่ากับ จะได้เท่าไหร่นะ มาดูค่ะ สี่ล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน บาท นี่ อันนี้คือหนึ่งวิธีในการคำนวณเงินที่เราจะมีหลังจากที่เราเกษียณอายุนะคะ เมื่อเราได้เงินตรงนี้เราก็ไปจัดสรรต่อค่ะว่าเราจะเก็บไว้ที่ไหนเพื่อให้เงินงอกเงย ในระหว่างนั้นเราใช้ชีวิตดำเนินไป เราก็ค่อยๆถอนเงินออกมาใช้เป็นรายเดือนรายปีว่ากันไปค่ะ